พี่หมิวอากาศดีมากในขณะตอนเที่ยงๆเนี่ยคือแบบว่าลมเย็นสบายมากนะคะ
เย็นสบายค่ะน้องโบเหมือนฝนจะตกแล้วด้วย
ใช่ อ่าแล้วก็น้ำเริ่มลงแล้วด้วยนะคะเรียกได้ว่าท่านผู้ชมก็ยังอยู่กับพวกเรานะคะที่
อืมเนาะ
ชุมชนบ้านบางพัฒน์
นี่ ค่ะอยู่ที่เดิมนะคะก็เป็นเทปที่ต่อจากเทปที่แล้ว
ใช่ ใช่อยู่กับรายการที่นี่ภูเก็ตนะคะ
อืม
On Tour นั่นเองค่ะซึ่งก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่เพิ่งมาเปิดดูอาจจะเอ๊ะงงนิดนึง
ใช่
<laughs> ซึ่งก็เป็นเทปต่อจากคราวที่แล้วเทปที่แล้วนะคะเทปหนึ่งซึ่งเราก็อยู่ที่บางพัฒน์เหมือนกันแต่ว่าเทปที่แล้วเราดูในเรื่องของความเป็นอยู่วิถีความเป็นอยู่ของคนที่นี่
ใช่ เราไปทำอะไรกันมา อ่าแล้วก็ไปดูธนาคารปู
ธนาคารปู ใช่แต่ว่าวันนี้นะคะ
มีมีพิเศษมาฝากอ่า
มีต่ออีก นั่นก็คือในส่วนของการที่เรียกว่าเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปทานอาหารอร่อย
ทานอาหารกันก่อนอิ่มท้องก่อน้
นะคะ ใช่แล วอ่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แล้วก็ไป ทำกิจกรรมไปปลูกป่าชายเลนกัน
ใช่แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆเกาะที่นี่แล้วก็รวมไปถึงนี่เลยค่ะ
อืม <laughs> ทำท่าด้วย
ปูมดแดง
ท่านี้นะคะเดี๋ยวไปดูปูที่หน้าตาเหมือนมดแดงกันค่ะเห็นเขาบอกว่ามีเป็นแสนๆตัวเนาะ
<laughs> อ่า ใช่เลยว่านะคะห้ามพลาดอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
อ่า
อ่าขอต้อนรับผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงแรกนะคะกับรายการที่นี่ภูเก็ตอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้
อยู่ที่นี่ค่ะที่นี่
นะคะ บางพัด
เห็นไหมคะบางพัดแล้วก็ร้านอาหารอะไร
ครัวอารีบางหมาดนั่นเองอ่าที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ
อืม เดี๋ยวให้ดูให้ดู
เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น่าทานมากๆน้องโบเอาทีละจานเลยไหม
ใช่ต้องบอกว่านี่นะคะจะลงมือเองเลยนะ
อืม
จะลงมือทำเองเลยโอ้โหเรียกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมยังมีเมนูเด็ดๆน่าสนใจอีกเยอะเลยมาแล้วโอ้โห
มาเลยครับ อ่ามา อันนี้อันนี้อันนี้ฝีมือพี่อารีหมดเลยใช่ไหมคะ น่าทานมากดูดูดู
ฝีมือจะจะ ทำเองเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้นะคะอันนี้เป็นปูม้าสดๆเลยที่เราเห็นเมื่อกี้อ่าน้องโบช่วยล้างนะ
อ่าเดี๋ยวเราวางกันก่อนเลยแล้วกัน
อันนี้หอยแครง
คะ หอยแครงก็ตัวโตมากๆเลยค่ะดูนะคะ
ตรงนี้คือ อย่างถ้าเป็นซีฟู้ดคือ ที่บ้านของจ้านี่คือออกไปหาเองนะคะหรือว่าซื้ออีกทีหนึ่ง
อ๋อรับซื้อจากชาวบ้านในชุมชนนะคะ
อ๋อก็เหมือนกับเป็นการช่วยเหลือกันในชุมชน
บางอย่างก็หาเอง ค่ะ
อาหารน่าทานมากอยากรู้ราคาแพงไหมคะ
อ๋อไม่แพงอะค่ะถ้าเป็นที่ที่นี่คิดเป็นรายหัวค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าสี่คนขึ้นไปอาหารเจ็ดอย่างเลือกเมนูได้หัวละสองร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
ถ้าต่ำกว่าสี่คนก็ถ้าเจ็ดอย่างก็หัวละสามร้อยถ้าห้าอย่างสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อ๋อ
อืมก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบโอเคมากไม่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 แพงเนาะอาหารเยอะด้วย
ใช่ค่ะแล้วนี่คือเป็นเป็นบุฟเฟ่ต์เลยหรือว่ายังไงคะเติมไม่อั้นหรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่เชิงบุฟเฟ่ต์อะค่ะเติมได้อีกหนึ่งครั้งอะค่ะหลังจากที่จัดให้แล้วอะ
อ๋อสมมุติว่าอย่างเงี้ยทานจบไปแล้วหนึ่งจานปุ๊บก็คือ
อ๋อนี่เป็นชุดหนึ่ง มีอีกชุดหนึ่ง
มี
จัดให้อีกชุดหนึ่งตามมา
ตามมา อืม
ก็ก็เว้นแต่เมนู
เมนูปลากับกั้ง
เมนูปลา
เว้นแต่เมนู
คือคือสองอันนี้
ก็คือเมนูปลากับ
เติม
ค่ะ
กั้ง
ไม่ได้ครับ
ที่ที่จะไม่มีชุดสองแล้วโอเคโอเค
ค่ะที่ไม่มีที่สอง
ค่ะ
อืมค่ะแล้วตอนถ้าเกิดเป็นเด็กล่ะคะเป็นเด็กตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าต่ำกว่าห้าขวบไม่คิดราคาค่ะ
ต่ำกว่าห้าขวบก็ไม่คิดราคานะคะ
อืมคือมานั่งทานเล่นๆกับคุณพ่อคุณแม่ได้
ได้
เพราะเด็กก็คือทานนิดเดียว
อืม
นะคะ
ที่เราดูนะ
เมนูเด็ดๆของทางร้านจ้ามีอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะเป็นปูม้ากับแกงส้มปลาค่ะปลากระพง
อันนี้คือเมนูเด็ด
ถ้าเด็ดๆเลยคือปูม้ากับแกงส้มปลานอกจากนั้นเราก็นี่ค่ะอันนี้ถือว่าค่อนข้างหายากเหมือนกันจะมีเป็นบางช่วงนี่คือ
อืม
ค่ะบางช่วงก็ไม่มีอะค่ะ
เอ่อ
หอยชักตีน
อืมหอยชักตีน
จานนี้ที่ที่ภูเก็ตก็มีนะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เห็นกันช่วงหลังหายากเนอะไม่รู้นะ
ใช่ไหมคะ
อร่อยมากแล้วก็จานต่อไป
อืม แล้วก็นี่เป็นเป็นกุ้งอะไรคะ
เป็นกุ้งซอสมะขามค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะคะ
หมึกไข่ต้มตะไคร้ค่ะ
หมึกไข่ต้มตะไคร้
ไข่ สังเกตดูว่าในในตัวปลาหมึกเนี่ยใช่ไข่เยอะมากๆเลย
เป็นไข่เลย
มันจะมีไข่อยู่ข้างนอกเลย
ค่ะ
อืมเนี่ยค่ะมัน
นี่คือแบบทะลักออกมา
แบบเขาเรียกว่าอะไรนะทะลักออกมาเราบั้งบั้งบั้งหอยแครง
ใช่
ค่ะหอยแครงค่ะ
หายากไหมคะจ๊ะตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมใหญ่ขนาดนี้ล่ะคะ
มันมัน
ไม่เคยเห็น
อันนี้มันเป็นเป็นหอยธรรมชาติ
หอยธรรมชาตินะคะไม่ไม่ใช่
ก็
อ๋อ
หอยเลี้ยงหอยธรรมชาติค่ะบางช่วงก็มีบางช่วงก็ไม่มีอะค่ะ
ต้องไปดู
อ
อืมื
ม
ถือว่าโชคดีวันนี้ได้เจอตัวใหญ่ๆอย่างนี้
ค่ะแล้วก็จะมีอันนี้เป็น
คล้ายๆยำ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งกุ้งแช่น้ำปลา
อืมอืม
ส่วนยำตรงนี้เป็นยำอ่ายำไข่แมงดาใช่ไหมคะอันนี้คือจานหนึ่งนี่คือตัวหนึ่งเลยไหมคะหรือว่าไง
ไข่แมงดา ตัวหนึ่งอะค่ะ
ตัวหนึ่งเลย
อ๋อแสดงว่าไข่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วก็จะมีส่วนของกั้งกั้งนี่คือตัวใหญ่มากเลยค่ะจ๊ะ
ค่ะ
คือ
ใช่ตัวโตมาก
บางช่วงก็ตัวเล็กมันแล้วแต่อะค่ะแล้วแต่ธรรมชาติว่าช่วงไหนช่วงนี้จับได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กอะค่ะ
ถือว่าเราโชคดีเนาะ
เมนูกั้งนี่มีทุกวันไหมคะ
ไม่ทุกวันค่ะ
แล้วก็นี่เป็นปลา
ค่ะ
ปลากระพงทอด
อันนี้ปลา
ทอดทอดน้ำปลา
น้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ท่าทางจะกรอบน่าทานมากๆค่ะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นเมนูเด็ดๆของทางร้านนอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกใช่ไหมคะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติอย่างเงี้ยเป็นในส่วนของเครื่องดื่มอะคะจ๊ะ
ในส่วนของส่วนของเครื่องดื่มต้องคิดต่างหากค่ะอันนี้เป็นกับกับข้าวเจ็ดอย่างค่ะ
อืม
น้ำดื่มอย่างนี้ฟรีไหมคะ
ฟรีค่ะ
ฟรี
น้ำน้ำเปล่าบริการฟรี
แล้วข้าวข้าวสวยล่ะข้าวสวย
ข้าวสวยคิดเป็นถุงค่ะถุงละสามสิบบาท
ไม่แพงเลยโถใหญ่ด้วย
อืม ที่บอกว่าของจานจะมีโฮมสเตย์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ ก็อย่างโฮมสเตย์ตรงนี้อะค่ะ คือจะมาพักกันยังไงอะคะ
อืมอธิบายนิดนึง
อ๋อ
ถึงคำว่าโฮมสเตย์บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ
บางคนไม่เข้าใจนะให้เราอธิบายดีกว่า
ค่ะ โฮมสเตย์ก็คือเราแบ่งพื้นที่ที่เหลือใช้ของของเจ้าบ้านนะคะแบ่งเป็นที่พักอะค่ะเพราะอืมนักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่เขาต้องรับได้ว่าเขามาพักกับชาวบ้านมามาศึกษาวิถีชีวิต
คือมาอยู่กับเราเลย
มาอยู่กับเรามาศึกษาวิถีชีวิตการประกอบอาชีพดำรงชีวิตอย่างไรแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ
ค่ะ
อ่า
อย่างที่นี่คือพักเป็นคืนหนึ่งเท่าไหร่คะจ๊ะ
อ่า
พักเป็นคืนพักหนึ่งคืนอาหารสามมื้อพร้อมกิจกรรมนำชมวิถีชีวิตชุมชนนะคะก็ค่าใช้จ่ายก็ห้องพัดลมก็คนละหนึ่งพันบาทห้องแอร์ก็หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ
อืม อย่างที่บอกว่า เอ๊ะ เมื่อสักครู่นี้จ๊ะบอกว่าคือรวมกิจกรรมด้วย ใช่เพราะตรงนี้น่าสนใจ
เดี๋ยวนะ
เพราะบางทีเรามา
กิจกรรมอะไรที่เรากำลังจะไป
ใช่ คือเป็นเป็นกิจกรรมอะไรบ้างคะ เหมือน
กิจกรรมก็ไปศึกษาวิถีชีวิตชุมชนนะคะการการประกอบอาชีพของชุมชนที่นี่อะค่ะเช่นเก็บไปเก็บหอยเก็บอวนปูอวนปลาเดี๋ยว
ค่ะ อ่า อันนี้คือออกไปด้วยได้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ออกไปกับชาวบ้านเลยอะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะจ๊ะ
ค่ะหลักๆกิจกรรมท่องเที่ยวก็เราทำท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะก็ปลูกป่าชายเลนและก็ปล่อยปูไข่ธนาคารปู
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ได้ไปเดี๋ยวไปปลูกป่าแล้วก็ไปดูปูกันแล้ว
อ่านี่ด้วยปล่อยมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคนที่พาไปก็คือบางหมาดใช่ไหมคะ
ค่ะบางหมาดค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้เห็นบอกว่าจะมีสมมติว่าอยากไปเกาะต่างๆ
โอเค
เกาะใกล้เคียงละคะ
ก็เรามีบริการเสริมนำเที่ยวอ่าวพังงาด้วยอะค่ะเช่นเกาะปันหยีเขาบินกันถ้ำลอดเขาตะปูอะค่ะ
อ่าวพังงาอืม โอ้โหราคาพิเศษมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ
โอเค ก็ เดี๋ยวนะก่อนทำกิจกรรม หิวไหม
เริ่มหิวแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเมื่อสักครู่พี่อาลีบอกแล้วว่าเดี๋ยวบางหมาจะพาเราไปดู
อืมปูมดแดง
ปูมดแดง บางทำท่ายังไงนะคะปูมดแดง
แล้วก็ อะไรทีทีที
บางบอกว่าปูจะทำอย่างนี้แบบว่าอยากเข้ามานะ
นโมด้วยนโมมีโชว์มีโชว์
แล้วเวลาเราเข้าใกล้มันใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อ อย่างนี้
<laughs> มันจะมีท่าของมันแล้วมันก็คือแสนแสนตัวทำเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ครับเพราะมันมัน
เยอะมาก
<laughs> เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
กลัวครับเพราะมันสัตว์กลัวเข้ามามันป้องกันตัวไว้ก่อน
อ่าขั้นทำอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อท่าป้องกันตัวค่ะนั้นน่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ แล้วก็มีไปปลูกเอ่อปลูกป่า
ปลูก ป่าครับแล้วก็ตรงกลาง
ป่าโกงกลาง
ใช่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวบางก็จะพาเราไปแล้วก็มีไปนั่งชมรอบๆเกาะด้วย
อ่า ไปนั่งนั่งเรือเที่ยวเนาะเดี๋ยวนะ
ครับนำเลยเวียนรอบเกาะเลย
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรานั่งเรือเที่ยวรอบเกาะกัน
อืม ก็เรื่องของโปรโมชั่นกันหน่อยทิ้งท้ายก่อนทานข้าวกันนิดนึง
ใช่
คือมีอะไรให้เป็นพิเศษกับเอ่อผู้ชมที่ชมช่องไอเดียทีวีอ่า
เอาเป็นว่าสำหรับช่อง ideatv แปด ที่บอกว่าดูแล้วชมแล้วสนใจไม่ว่าอยากจะมาพักโฮมสเตย์ด้วยแล้วก็อยากมาทานอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะหรือว่าจะมาทานอย่างเดียวก็ได้
อืม ค่ะ
ตรงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าจะมาจากรายการนี้นะคะเราให้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างค่ะ
อีกหนึ่งอย่างเป็นเป็นกั้งได้ไหมคะเป็นปลาได้ไหมคะ
อ๋อ
อ่ายกเว้นกั้ง
อ่า
ขอได้ไหม
กับปลาค่ะ
<laughs> ไม่ได้นะคะสองอย่างนี้ห้ามค่ะแต่เป็นอะไรก็ได้
ค่ะ ก็ถือว่าถ้าบอกว่ามาบอกว่ามาที่ร้านนะคะ ที่ครัวอารีบางหมาดปุ๊บนะคะ
อืม
ก็บอกเลยค่ะว่ามาจากช่อง ideatv แปดปุ๊บนะคะ
อืม
จากที่ได้เมนูเจ็ดอย่าง
อ่ะก็รับสิทธิ์นั้นทันที
พิเศษได้ ฟรีอีกหนึ่งจานนะคะ เป็นแปดอย่างแต่ว่าจานพิเศษนะคือห้ามในส่วนของกั้งแล้วก็
ปลา
ปลาแล้วก็อาจจะมีในส่วนของเมนูบางอย่างที่เป็นช่วงของฤดูเท่านั้น
อ่า
ก็อาจจะไม่มีให้นะคะ
อืม
ส่วนอย่างอื่นเนี่ยได้หมดเลยนะคะเพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง ideatv แปด คุณได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
อืม
จนถึงสิ้นปีค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาชิมเมนูเด็ดๆตรงหน้ากันดีกว่านี่ค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้จ้าบอก
ไม่ไหวแล้วหิวคือพิธีกรหิว
ใช่ ใช่ค่ะพี่หมิวก็หิวเหมือนกัน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราทานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอเจออย่างแน่นอนค่ะสำหรับกิจกรรมพิเศษพิเศษที่เดี๋ยวเราจะนั่งเรือ
ไปพร้อมบางมา
ออกไปกันอ่าเดี๋ยวไปเจอเจอกันแน่นอนค่ะในช่วงหน้าค่ะ
อืม ค่ะ อ่า
ขอต้อนรับผู้ชมค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ อย่างที่เราบอกไปแล้วช่วงแรกว่า
เดี๋ยวจะพาไปทำกิจกรรมกันแต่ว่าก็เกิดไปแล้วนะว่าเป็นอะไรเนาะ
ไฮไลท์ตรงนี้อ่า ใช่แล้ว ใช่คือเดี๋ยวเราจะไปชมในเรื่องของอ่าอะไรนะคะ
ปูมันแดง
ปูมดแดงูไปปลูกป่ากงกลางแล้วก็ไปดูบริเวณรอบๆนะคะเรียกว่าไป
ไปดูป ไปปลูกป่าโกงกาง ค่ะไปนั่งเรือเที่ยว
ใช่แล้วค่ะ ชมเกาะแห่งนี้นั่นเองค่ะว่ามหัศจรรย์ Amazing Thailand แค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมคะ
ลงเรือกันเลยไหมคะ อ่ะเดี๋ยวน้องโมไปก่อน
ไปดู ไปดูอะไรกันก่อนดีคะบัง
ปูมันปูปูมันแดง
ไปไหนกันคะ ปูมะแดงเดี๋ยวเดิน
ไปดูปูมดแดงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้ำ
น้ำจะขึ้น
จะขึ้น
อยู่บนเรือ
อยู่บนเรือใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะท่องเรือออกไป เราไปดูตรงแถวแถวบริเวณไหนนะคะ
มุ่งหน้า ไป
ก็ก็ต้องไปดูที่มันจะเป็นหาดทรายเนินใช่ไหม
ค่ะ
ก็มันจะมีปูมดแดงเป็นเป็นนับนับแสนตัวเลย
ค่ะ
โอ
โอ้้ ที่บอกว่า
ไปไกลขนาดไหนอะคะ
ประมาณสักวิ่งวิ่งเดือนวันยี่สิบยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
เราอยู่บนเรือ
อยู่บนเรือครับ
นะคะเรือหางยาว
อันนี้เขาเรียกเรือ
หางยาว
เรือหางยาวค่ะเรือ
หางยาว
หางยาว
หางยาวเดี๋ยวไปดูปูเป็นแสนแสนตัวกัน
ใช่แล้วค่ะ
ไม่รู้จะเหมือนมดแดงจริงป่ะเนาะ
อ๋อต้องดูต้องดู
โอ้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะผู้ชมเราก็มาถึงกันแล้ว
ค่ะ
เอาบังไปไหนแล้วคะ
นี่นะนี่นะนี่นี่อยู่คะนี่คะ
อยู่นี่ครับ
อ้าวบังว่ายมาเหรอคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราเอาทางนี้ดีกว่านะคะ
เออตอนนี้ว่ายน้ำอยู่เนี่ย ว่ายน้ำ
อันนี้บรรยากาศแล้วกลับมาผมเงียบเหมือนเดิมแล้วนะ
นี่น้ำไม่ถึงหัวเข่าเลย
อ่ะ อันนี้ถึงแล้วคือเกาะอะไรคะเกาะปะเลน
ลงมาเลย อ่า เกาะตั้งบนเลน
เกาะตั้งเลน
เกาะตั้งบนเลน
อีกหนึ่งก็ชื่อว่าหาดหาดคด
เย
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
้ มาจนถึงแล้ว
นี่ ดูเท้าดูเท้า
ดูเท้านะคะตรงนี้คือแบบว่า
ไม่ใช่ดูนะดูเท้าสานี่คือลุยโคลนมา
บังเอาอะไรมาด้วยคะเนี่ย
อันนี้มันเป็นก็เรียกว่าหอยหอยหอยแว่นไหมหอยแว่นนะเนี่ยเป็น
หอยแว่นไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ครับมันเป็นไอสัตว์ชนิดหนึ่ง
แล้วดูด้านล่างเป็นยังไงคะ
ครับนี่ครับ
แล้วนี่เขามีชีวิตเหรอคะ
มีครับมีชีวิตครับ
อันนี้มีชีวิตเหรอคะ
อ๋อ
ครับผม
ไม่เคยรู้จักเลยนี่คือหอยแว่นค่ะ
ดูนี่นี่คือเท้าเขา
นี่คุณผู้
ไม่ใช่ไหม
ใช่ไหม
ชมด้านล่างนี่คือเท้าเหมือนที่โบบอกอ๋อ
เท้ามันกันครับ มันจะคลานไปเรื่อยๆใช่ครับตาสองตา
หน้าตาน่ารักอันนี้ใช่ดวงตาไหมคะสองอันตรงนี้
แล้วมันมองเห็นยังไงไม่เข้าใจ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ธรรมชาติของมันนะ
อ๋อค่ะ
ใครรู้จักบอกด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่
เห็นที่บางบอกว่าจะพามาดูปูมดแดงอยู่ที่ไหนนะคะปูมดแดง
นี่นี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ นี่ถ้าเราเราต้องต้องต้อง
เดี๋ยวนะสังเกตหาก่อน
เราต้องวิ่งไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะ
จริงเหรอ
ถ้าเราอยู่เดินช้าๆนี่มันจะวิ่งเข้าเลย
นี่มีปูแบบตัวเล็กๆๆๆๆอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
นี่นี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไหนอะปูมดแดงเหมือนจะเห็นตัวอะไรขยับขยับไปด้านนู้นนะคะ
ก็ เมื่อกี้ก็จะวิ่งจับปูไงแต่ว่าเหนื่อยมากเดี๋ยว ใช่ใช่แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องไปไหนต่อคะบ้าง
ไปไหนต่อ
ไปปลูกไปปลูกต้นไม้ปลูกป่าโกงกลาง
ไปปลูกป่าโกงกาง
ไกลไหมคะ
ก็ไม่ไกลประมาณสัก สิบนาที
แล้วแล้วเราจะเจอโคลนยึกยือยึกยือแบบเมื่อกี้อีกไหมคะ
ไม่เอาแบบนี้ไม่กลัวไม่มีไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ โอเคไม่มี
เอาแบบ
ไม่มีโคลนยึกยือแล้วค่ะ
แล้ว
เอาละค่ะเมื่อสักครู่หลังที่เราไปดู
ปูมดแดง
ปูมดแดง ตอนนี้เราก็วนกลับมาเพื่อที่จะไปปลูกป่ากงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปป่าชายเลนตรงนี้ใกล้ๆบ้างบางพาไปเลยค่ะ
จริงๆแล้ว อ่าจริงๆแล้วอยู่ใกล้มากนะเนี่ยอยู่กับตรงที่ชุมชนเลยนะคะเป็นฝั่งตรงข้าม
ครับอยู่อยู่ใกล้ต้องต้องอยู่ใกล้หมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะว่า มันมันคือเราไม่ต้องลุยลุยโคลนมากเพราะว่าเราไปดูปูมดแดงเราลุยโคลนแล้วใช่ไหม อันนี้เอาไป
อันนี้อันนี้เขาเรียกโป๊ะเรือ
อันนี้บอกบอกบอก
นะคะซึ่งอันนี้เพิ่งสร้างใช่ไหมคะ
เพิ่งสร้างครับเพิ่งสร้างเป็นท่าเทียบเรือ
ที่เผื่อว่าเราไป
อืม
ดูปูมดแดงมาก็มาเทียบเรือตรงนี้เพื่อจะเดินไปที่ป่าชายเลนกันต่อไปนะ
ครับผม
ใช
คะ
เมื่อก่อนมันเป็น่โฟมเออเป็นเป็นไม้
อ๋อ
ใช่ไหมอันนี้เอาไม้มาแทนเป็น ยาง
นี่เราเหยียบของใหม่เลยนะเนี่ย
ครับใช่ของใหม่
แล้วก็ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณที่เราจะมาเอาต้นกล้า
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้านะคะซึ่งอันนี้เป็นต้นอะไรนะคะที่เราเตรียมไว้
แล้ว ด้านนี้
ต้นต้นกล้าเอ่อฝักกงกลางฝักเสม
เป็นต้น อ๋อ
กล้าเนี่ยมาที่โรงเพาะชำที่ครับ
อ่าตรงนี้นะคะก็เป็นโรงเพาะชำเดี๋ยวเรารับตรงนี้ก็คือจะไปปลูกบริเวณใกล้ๆฝั่งนี้ก็ได้
ครับผม
ค่ะ
หรือจะไปฝั่งด้านข้างก็ได้ทั้งสองฝั่งข้างทางเนี่ยก็จะเป็นจุดที่แบบเขาปลูก
อย่างนี้นะฮะ
อันนี้ทางเข้าค่ะทางเข้า
กัน อันนี้ทางเข้า
เดี๋ยวค่อยๆเข้านะคะทางนี้ อ่า
ต้นกงกลางมันชอบอยู่ที่เป็นเป็นโคลน
ดินเป็นเลนเป็นโคลนใช่ไหมคะแต่ว่า
เป็นเลนโคลน ไอ้ต้นสมมันชอบอยู่ที่ดินแข็งๆ
อ่า
อ๋อแล้วกองกลางก็จะมีแบบว่า
อืม
รากดูจากสังเกตจากรากที่มันจะแบบว่าออกมาเป็นหลายๆรากใช่ไหมน้องโบมันจะยึด
รากของมัน ครับ มันต้องการยึดหน้าดิน
อย่างนั้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้นกล้ามันแข็งแรงดี
เพราะว่าเรามีการวิจัยออกมาแล้วนะคะโดยตากล้องของเราบอกว่าที่มันต้องมีกงกลางเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาไว้ <laughs> เลนมันยึกยือมากแล้วก็ต้องไปยึด
เอาไว้ยึด
มันช่วยนะลดความเร็วของน้ำ
เกาะ อืม
มันมีประโยชน์มากเลยนะคะ
ลด ลมแรงมาปะทะ
อ๋อ
ต้นกงกลางดีมากเลย
ดูจากโครงสร้างของต้นไม้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราถึงแล้วต้นกล้าทีนี้จะเลือกเอาต้นไหนดีคะ
นี่ครับ อันนี้คือ
ขอ
ต้นแสมครับ
นะ
ต้นแสม
ต้นกล้าที่เรามาปักไว้ในกันนี้ครับต้นแสม
อ๋อ เอาเอาโกงกลางไปก็ได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้กงกลาง และแต่ถนัดเราจะเอาแบบไหนก็ได้
เอาโกงกลางก็ได้ค่ะ
โกงกลางค่ะ
กงกลางครับกงกลางนี่ไม้จะสวยมากครับ
เห็นไหมคะ
ครับจับมัน
ก็ ถ้าจะเลือกไปนี่ก็หยิบไปได้เลยใช่ไหมคะ
หยิบได้เลยครับ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าแจกฟรีค่ะ
ปูปูข้ามดาบ
อันนี้อะไรนะคะ
ปูข้ามดาบ
ปูก้ามดาบนี่ค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นแมลง
ก็มันเป็นแหล่งอาศัยของปูนะฮะ
เหมือนแมลงเลยค่ะมาม่า
เราเราจับได้ไหมคะเนี่ย
จับได้ครับ
น้องโบเอาเลยวิ่งเลยเหมือนกันนะคะ
เขา วิวิมันไม่หนีบเหรอคะ
มันมันหนีมันมีมันอาวุธของมันนี่
อ่าแล้วเดี๋ยว
เข้ารูเลยฮะ ออกมาเลยฮะ นี่ครับ จับกล้ามแบบนี้
กล้ามจะโตอยู่ข้างเดียวนะคะ
ข้างเดียวมันเป็นอาวุธของมันครับ
มันจะหนีบไหมคะ
ไม่ไม่หนีบไม่แรง
หนีบไม่แรง <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่หนีบนะคะหนีบไม่แรง
อืม
นิดหน่อยเบาๆเบาๆ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่อีกจุดหนึ่งของถนนนะคะเราจะมาปลูกนี่ค่ะต้น
กงกลาง
โกงกางกัน
อย่างแรกคือบางบอกว่าต้อง ปักเอาไม้
เอาไม้เนี่ย
เดี๋ยว
รอบตำไม้เป็นเป็นรูเป็นหลุมเป็นรูก่อน
นี้เป็นวิธีการปลูกค่ะ
นี่ครับแกว่งไปแกว่งมา
อืม
แล้วก็ดึงถุงจากต้น
ดึงถุง
อ่ะบางหนูขอ
กล้าออก
เดี๋ยวเดี๋ยวบางสาธิตก่อนละกัน
ขอใช้งานที่เป็นกำลังอย่างเงี้ยนะอันนี้
ก็แบบนี้ฮะ
ก็ค่อยๆดึงถุงดำออกไป
ก็ดึงถุงออกมา
มันไม่ลงไปลึกๆอะ
คือมันมันจะได้ตัว
มือมันจะเหนียว
มันจะได้ตัวไหวครับ
โอเคก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะเราปลูกไปเมื่อกี้กี่ต้นนะ
ครับ
ห้าสามเจ็ดต้น
ห้าหก เจ็ดต้นใช่ไหม
ประมาณเกือบสิบต้นนะ
เจ็ดแปดต้น
น้องโบเก่งมากยกความดีความชอบให้เป็นคนขุดดินค่ะ
เดี๋ยวหลังจาก
<laughs> ตำแหน่งนั้นใหญ่หลวง
หลังจากนี้เราก็ไปทางเดินเท้าพระราชทาน
โอ้
โอ้มีทางเดินทางพระราชทานด้วยนะคะ
ไปไปดู ไปดูยังไง โบ
อันนี้เป็นเส้นทางเดินเท้าพระราชทานค่ะซึ่งเราก็จะใช้เส้นทางนี้ใช่ไหมที่แบบเดินกลับไป
ใช่แล้วก็สังเกตว่าสะพานตรงนี้จะเป็นทางที่ทำด้วยคอนกรีตหมดเลยนะคะ
อันนี้ก็ต้น
ต้นอะไรอ๋อ
ต้นจาก
ต้นจากค่ะ
คุณคุณจะถาม
ต้นจาก
ไอ้นี่เอาไปลอกจาก
พอดี
อืมจาก
อันนี้มีมีมีผลไหมคะทานได้ไหม
ไอ้ยอดไอ้ไอ้
ใช่มีผลลูกจากเนี่ยค่ะเอาไปเป็นของหวานพี่หมิว
ใช่ลูกจากและที่
เออเหมือนเหมือนจะเคยทานแต่ไม่แน่ใจว่าอย่างนี้หรือเปล่า
ใบยอดของมันก็จำทำที่สูบบุหรี่
ที่เขาไปลอก
อ๋อเขาเรียกอะไรคะใบ
เออต้อง
ยาสูบยาสูบใบยาสูบ
ยาสูบอ่าใบยาสูบ
ใช่ มัน
ไอ้นี่กงกลางก็เรียกกงกลางชนิดหนึ่งกงกลางใบเล็ก
นี่ไงดูดูรากตรงนี้
นี่
ต้นต่อไปใช่ไหมคะบางถ้ามันหล่นลงไปในพื้นดิน
ครับผม ใช่ ก็มันจะปักนี่นี่มันจะมันจะออกกว่านี้นะ
อย่างที่บางบอก อันนี้คือดอก
ฝักของมันนะนี่นี่
ฝัก เอ๊
นี่มันจะออกมา
ที่มันโผล่ขึ้นมาพ้นดินใช่ไหมคะ
ครับผม
แปลกมากไม่เคย
ก็มันมันธรรมชาติมันสร้างมาไอ้น้ำหนักของอยู่ตรงนี้
มันจะหล่นตรงนี้ลงไปในดินป๊อก
นะ คือคือเวลาเราลงน้ำพับมันจะลอยแบบนี้
อ่าอ่าอ่าเคยเห็น
ลอยไปติดที่ตรงไหนก็ขึ้นนั่นแหละมันมันมันหนัก
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะหลุดไปเองใช่ไหมบาง
เดินไปเองครับ
เล่นนะว่าเหนื่อยเหมือนกัน
เรียบร้อย เหนื่อยมากๆหลังจากเดินมาเป็นระยะทางมากกว่าหนึ่งกิโล
ประมาณหนึ่งกิโลอะค่ะนะคะที่เราไปปลูก ป่ากงกลางต้นกงกลางกันมาต้นแสมต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ได้ดูทัศนียภาพเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่โบได้ลุยเข้าไปในป่ากงกลางพี่หมิวอะค่ะ
อืม เหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ปลูกต้นไม้กับเขา อ่า
โอ้โหเรียกได้ว่าสนุกมากๆค่ะเพลิดเพลินจริงๆเลยค่ะถ้ามาที่ชุมชนบ้านบางพัฒน์นะคะรับรองได้เลยค่ะว่าคุณผู้ชมนะคะจะได้ครบทุกรสชาติขอย้ำสักนิดนึงค่ะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่บอกว่าอยากจะมาทานอาหารที่ครัวอารีบางหมาดค่ะตรงนี้แบบว่ามีวันหยุดอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ่า เวลาเปิดปิดกี่โมงเปิดทุกวันไหมคะ
ก็ก็เปิดตั้งแต่เก้าเก้าโมง
เก้าโมงนะคะ
เก้าโมง
ครับปิดสอง
ไป
เช้า
ทุ่มครึ่ง
จนถึงสองทุ่มครึ่งเปิดให้บริการทุกวัน
สองทุ่มครึ่ง
ทุกวันครับ
ทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่มีวันหยุด
แล้ว ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจจะมาที่โฮมสเตย์ที่นี่นี่ติดต่อ
ก็เบอร์โทร
สอบถามข้อมูลได้ที่
สอบถามข้อมูลแล้วก็การจองโต๊ะก็ได้อ่าเบอร์อะไรดีคะ
อ่าเดี๋ยวบังหมัด
ศูนย์แปดเจ็ด สองแปดสอง หกหกห้าเก้า
ค่ะ
อีกเบอร์ศูนย์แปดหก สองเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
อ่าตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะก็โทรมาได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณบังมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ เดี๋ยวนะฝาก ขอบคุณนะคะ
และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยค่ะ พี ดี Racing Shop ค่ะ
กิตติสินค่ะ
บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนสาขาภูเก็ตค่ะ
ค่ะ เค พี พี Cable ที วี ค่ะ
บริษัทภูเก็ตเทเลวิชันมีเดียค่ะและวันนี้เราต้องขอลากันไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ